กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็มีการแอบปล่อยข้อมูลหลุดเพิ่มเติมเข้ามาผมซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่ก็ทำการสปอยในส่วนของการอัปเดตใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในอนาคตในเร็วๆนี้ผมก็มาดูดีกว่าว่า ในช่วงของอนาคตเร็วนี้ผมอาจจะหลังซีซั่น13 ขึ้นไปนิดนึงจะมีอะไรเพิ่มเติมและอัปเดตเข้ามากันบ้างก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ลิงเอาภาพของตัวด่านใหม่มาเนี่ยก็หลายๆคนก็น่าพอจะรู้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยตัวเกมในซีซั่น13เนี่ยมันจะมีด่านใหม่แบบแน่นอนนะแล้วก็จะเป็นด่านในธีมหิมะนั่นเองซึ่งในตอนล่าสุดนี้ก็มีภาพใหม่หลุดออกมาอีกเหมือนกันนั่นคือภาพนี้เลยผมที่ส่งตรงมาจาก Official มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาทำการวิเคราะห์เจ้าภาพนี้กันดีกว่าโดยภาพนี้ผมสังเกตดีๆว่ามันจะเป็นเหมือนกับบริเวณที่เป็นภูเขาหิมะแล้วก็มีหิมะท่วมซึ่งในซีซั่น13เนี่ยเขาก็เก็งๆกันเลยว่าจะเป็นซีซั่นแห่งคริสต์มาสครับผมก็จะมีหิมะปรากฏมาเป็นฉากหลักแล้วก็เป็นธีมหลักของเนื้อเรื่อง โดยเจ้าภาพนี้ผมเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในโหมดของ Battle Royale ผมก็คือบริเวณที่เป็นเชิงเขาตรงนี้เลยผมสังเกตว่าจากมุมภาพและการถ่ายภาพ gameplay เนี่ยค่อนข้างมีความใกล้เคียงไปประมาณเกือบๆ 70-80% เลยผมบวกกับตัวภาพเนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นหิมะตกเท่ากับว่ามีแนวโน้มที่สูงมากๆเลยว่าในโหมดของ Battle Royale เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่เป็นหิมะก็ได้เหมือนกันครับผมก็คือหิมะตกทั้งแมปเลยเพื่อให้เข้ากับธีมของคริสต์มาสนั่นเองเนาะแต่อันนี้ก็เพียงแค่ทฤษฎีข้างต้นทฤษฎีแรกนะ แล้วก็ถัดมาผมกับทฤษฎีที่2เนี่ยที่ค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากหน่อยผมโอกาสเกิดต่ำมากๆก็คือ ดูจากลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับด่านสกีครับผมที่เป็นด่านด่านหนึ่งอยู่ในโหมดซอมบี้ ก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่า ในอนาคตเนี่ยเขามีการบอกใบ้เพิ่มเติมเลยว่าอนาคตด่านซอมบี้ผมอาจจะเตรียมทำและอาจจะมีการ port ด่านนี้ลงมาก็ได้เหมือนกันนะผมแต่อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีข้างต้นนะ ย้ำก่อนว่าด้วยข้อมูลที่มีในตอนนี้ผมมันมีเพียงแค่ภาพภาพเดียวเท่านั้นเราอาจจะยังเดาอะไรไปได้หลายๆอย่างอาจจะต้องรอดูอีกทีนึงตอนที่ตัวเกมอัปเดตมาในช่วงของสัปดาห์หน้านะว่าตัวเกมเขาจะเอายังไงกันแน่เกี่ยวกับในส่วนตัวด่านใหม่หรืออาจจะเป็นโหมดใหม่หรืออาจจะเป็น Easter egg ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา และข่าวต่อมาผมก็ยังอยู่กับใน Call of Duty เหมือนเดิมแต่คราวนี้เนี่ยอยู่ในภาคของ Warzone นะผมแต่มันก็เกี่ยวข้องกับในภาคของ Mobile ด้วยนะเพราะอะไรก็มาฟังเหตุผลกันดีกว่า เขาบอกกันว่าในภาคของ Warzone ผมหรือ PC เนี่ยจะมีการปรับในส่วนตัวสมดุลของเลือดในโหมดของ Battle Royale เล็กน้อย แต่ว่ามันจะส่งผลถึง Mobile หรือเปล่าในตอนนี้ยังบอกไม่ได้แต่มีภาพภาพหนึ่งเนี่ยหลุดมาให้ดูกันก็มาดูภาพนี้กันก่อนนะ โดยภายในภาพนี้ผมจะสังเกตเห็นได้ชัดว่ามันจะมีส่วนตัวหลอดเลือดครับผมอยู่ที่100และ มีเกราะที่เป็นเพจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น150 ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเราสามารถฉีดอะดรีนาลีนได้เนี่ยเลือดของเราจาก100ก็เป็น150ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจำนวน limit เลือดสูงสุดในโหมดของ Battle Royale เนี่ยจากตอนนี้เพียงแค่150 อาจจะมีการขยายให้เป็น 250 ถึง 300 ได้แล้วผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะ โดยข้อมูลนี้เนี่ยก็มาจากในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองครับผมที่สังเกตว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมมากกว่าในเซิร์ฟเวอร์ global หรือเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเราผมซึ่งเขาอาจจะมีการทดลองในเซิร์ฟจีนก่อนถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมันโอเคเนี่ยมันอาจจะมีการ port ระบบนี้เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟของเราด้วยนั่นเองครับผมก็เป็นระบบที่น่าสนใจมากเลยนะทำให้เราเนี่ยสามารถยืนต่อสู้กันได้นานมากกว่าเดิมเพราะในตอนนี้เนี่ยสังเกตว่ามันมีแต่ปืนแรงๆนะยิงแป๊บเดียวเนี่ยถึงแม้จะมีเกราะเลเวล3เนี่ยก็แทบจะตายไวกันมากๆเลยนะ แล้วก็ตามด้วยอีกภาพหนึ่งครับผมในโหมดของ Battle Royale เหมือนกันกับในด่านของอัลคาทาสเนี่ยเขาจะมีการปรับให้ตัวปืนครับผมกลับเป็นเหมือนกับในเวอร์ชันก่อนๆก็คือเก็บปืนมาปุ๊บแล้วก็ต้องหาของแต่งเนี่ยใส่เอง แต่อันนี้ก็คือยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่ในภาคของเซิร์ฟเวอร์จีนผมเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาอาจจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์บ้านเราก็ได้เลยทันทีหรืออาจจะ port เริ่มต้นก่อนที่จะมีระบบ gunsmith เข้ามาก็เป็นไปได้ทั้ง2รูปแบบนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ แล้วก็ปิดฉากด้วยเรื่องสุดท้ายผมเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ test ประจำ season 13 แล้วก็ season 14 มีคนถามมาเยอะมากเลยผม โดยตอนนี้เนี่ยทีมงานก็ออกมาอธิบายเลยว่าแน่นอนนะผมเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยจะมาในช่วงของปลายสุดสัปดาห์นี้แล้วเขาจะประกาศในส่วนตัว community หลักเลยนะของ Call of Duty Mobile Official นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากรอเล่นเซิร์ฟ test ผมก็เตรียมตัวได้เลยเร็วๆนี้น่าจะไม่เกินประมาณสัก 3-4-5 วันเนี่ยเขาก็น่าจะมีการปล่อยเซิร์ฟเวอร์ test มาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองโหลดเล่นดูก็เงื่อนไขเหมือนเดิมก็คือโทรศัพท์ที่ต้องใช้เนี่ยก็คือต้องเป็นตัวของ Android นะเพราะว่า iOS เนี่ย iPhone ไม่สามารถใช้งานได้นะกับเซิร์ฟเวอร์ test นั่นเองนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Call of Duty Mobile ผม เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ภายในอีก 2-3 วันถ้าเกิดว่าเป็นกำหนดการเดิมเนี่ยเราควรที่จะเข้าสู่ธีมคริสต์มาสแล้วผมแต่ตัวเกมเนี่ยมีการเลื่อนวันออกไปเพิ่มไปอีก1สัปดาห์ถ้าเกิดว่า จะทำให้ตัวทีมของเราเนี่ยเลื่อนช้าไปนิดนึงแต่พี่ลิงมองว่าในส่วนของการเลื่อนอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเลื่อนด้วยสาเหตุ2อย่างอย่างแรกเลยก็คือเขาต้องการให้เทศกาลเนี่ยในซีซั่นหน้าเนี่ยมันชนกับเทศกาลในช่วงของวันปีใหม่ก็ได้และอีกอย่างก็คือเขาอาจจะรอแก้บั๊กต่างๆก็ได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ลิงคาดการณ์ไว้แบบคร่าวๆเฉยๆนะในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นได้ทั้ง2แบบหรืออาจจะไม่เป็นทั้ง2แบบเลยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็รอกันนิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของ Server Test ถ้าเกิดว่าพี่ลิงได้ข้อมูลมาลิงก์มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมาแปะให้เหมือนเดิมสำหรับคนที่สนใจอยากจะลองเล่นกันนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two walk like two out the door, then you have magic.